ที่ข้อที่สองคือ สัมมา สัมมานะครับ สัมพุทโธ สัมมาแปลว่า โดยชอบนะครับโดยชอบ โดยชอบก็คือ ความหมายก็คือโดยถูกต้องนะครับ โดยถูกต้อง สัมมาสัมพุทโธสัมพุทโธนี่แปลว่า ตรัสรู้นะครับพร้อม ตรัสรู้พร้อมคำว่าสัมพุทโธนะครับหรือตรัสรู้ด้วยตัวเองก็ได้นะครับจริงๆตัวเนี้ย มาจากคำว่าสยังที่แปลว่าตนเองอีกนะครับ ตรัสรู้พร้อมตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบใช่ไหมครับ ตรัสรู้พร้อมหรือตรัสรู้ ด้วยตนเองสัมมาสัมพุทโธก็แปลว่า ผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบนะครับ ก็คือพระองค์ไม่ได้มีใครมาสั่งสอนใช่ไหมครับตรัสรู้ธรรมที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วยการเจริญสมาธิภาวนาโดยถูกต้องโดยชอบด้วยนะครับถ้าจะขยายความคำว่าสัมมานี้ก็คืออริยมรรคมีองค์8นะครับ อริยะแปลว่าประเสริฐนะครับมรรค8อย่าง ก็คือเริ่มต้นด้วยเมื่อกี้สวดไปครับ สัมมาทิฏฐิ สังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิด้วยนะครับนี่ครับคือโดยถูกต้องโดยสัมมาก็คือ ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิที่แปลว่าความเห็นชอบนะครับก็คือเป็นอริยมรรคภายในครับก็เลยเรียกว่าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง มีกี่คำครับตรงนี้ มีวิชา มีจรณะมีสัมปันโนนะครับ สัมปันโนเนี่ยแปลว่าถึงพร้อมนะครับ ถึงพร้อมจรณะวิชาเนี่ยแปลว่าความรู้นะครับแปลว่าความรู้จรณะแปลว่าความประพฤตินะครับเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติที่งดงาม นะครับความรู้เขาก็แยกออกเป็นวิชา3วิชา8นะครับ วิชาที่ขจัดทุกข์ได้ นะครับทั้งหมดเลยครับรอบรู้หมดเลย จรณะก็คือการประพฤติการเดินการนั่งนะครับ งดงามครับสง่างามทั้งหมดก็เลยเป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยทั้งปัญญาและการประพฤติที่งดงามนะครับสุขโตวันนี้จบที่สุขโตแล้วครับ สุขโต สุขโตแปลว่าอะไรครับ สุแปลว่า ดี แปลว่างามนะครับหรือแปลว่าง่ายก็ได้ ครับแต่เขาจะใช้กัน ทุกคำนะครับแต่จะใช้ดีงามนี่เป็นหลัก ใช้ดีงามเป็นหลักคโตแปลว่า แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไปนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว สุขโต แปลว่า ผู้ไปแล้ว ด้วยดี ไปด้วยดียังไงบ้างครับ อันสุดท้ายแล้วต้องมาดูว่า ไปด้วยดีที่ไปยังไงบ้าง ดำเนิน ไปด้วยครับ อริยมรรคนะครับ อริยะแปลว่าประเสริฐนะครับ ก็คือหนทางที่นำไปสู่ ความดับทุกข์หรือว่าการตรัสรู้ธรรมนะครับ ก็คือไปด้วยดีด้วยอริยมรรค อันนี้คือไปด้วยดีอันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือ เมื่อไปที่ไหน ไปที่ไหน เมื่อไป ที่ไหนนะครับ ก็ ยังประโยชน์อันดี ให้เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เวลาพระองค์ไปแสดงธรรมที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนก็ มหาชนก็จะบรรลุธรรมกันเยอะด้วยพระปัญญาของพระองค์นะครับ อันนี้คือไปดีอันที่สองนะครับ สุขโต อันที่สามก็คือ เมื่อปรินิพพาน ปรินิพพานแปลว่าอะไรครับ ก็ไปไหนครับ เสด็จไป พระนิพพาน ก็คือไปดีนะครับ นี่คือความหมายของคำว่าสุขโต นะครับ สุขโตแปลว่าผู้ไปดีแล้ว ถ้าในภาษาไทยก็มีคำว่าพระสุคตเจ้านะครับ พระสุคตเจ้า ก็คือ เป็นชื่อของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน นะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ พระพุทธเจ้าก็ได้ อันนี้ก็เป็นความหมายโดยย่อนะครับ ให้เราได้ ระลึกนึกถึงนะครับ อันนี้ถือว่ายังไม่ละเอียดมากนะครับ ถือว่าระดับหนึ่ง แต่ก็พอที่จะทำให้จิตใจ เมื่อระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า แล้วก็มีความเลื่อมใสครับ ก่อนที่ผมจะไปเรียนแปลให้ละเอียดนะครับ ตอนที่เป็น ฆราวาสด้วย แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปเรียนพระบาลีจริงๆเนี่ย ผมมีพื้นฐานจากการได้ยินได้ฟังแบบนี้แหละครับ ว่าพระพุทธเจ้าแปลว่าอะไร พระอรหันต์แปลว่าอะไรอย่างเงี้ย นี่คือความหมายของพระพุทธเจ้านะ นี่คือความหมายของศัพท์ในสวรรค์ต่างๆเงี้ย รู้ไว้ครับ พอไปเรียนแล้วมันมีความรู้เก็บไว้อะถึงแม้เราไม่ได้เรียนแบบบาลีโดยตรง แต่ว่าเราได้ศึกษามา เราก็สามารถแยกศัพท์อย่างเงี้ย ประมาณหนึ่งหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ เท่าที่เราเข้าใจ แต่ก็ยังความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นได้ แล้วก็ไม่ผิดไปจากหลักที่แปลไว้อย่างเงี้ยครับ ก็จะเข้าใจแล้วก็จะสามารถอธิบายให้คนอื่นฟังได้ แล้วก็อธิบายให้ตัวเองฟังได้อย่างเงี้ยครับ